สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนวันนี้กับปอยยานิวก็แล้วพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องน้องซันวงศธรบอสซันพี่น้องจ้าทำไมถึงติดตามซัน เพราะอะไรอยากรู้จริงๆใช่ไหมมาซันพี่น้องแฟนคลับกับเขามา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เต็งเลยพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวยานิวขออนุญาตน้องซันอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องนางเอกแพรวพราวแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้องบอสแพรวพราวเพราะน้องซันมาขอเป็นเพื่อนพี่ในเฟซครับประสันพี่น้องแล้วก็แซวกันเล่นดีดีพี่น้องน่ารักคักขออนุญาตอ่านท่านว่าหล่อนิสัยดีแมนหล่อทั้งภายในภายนอก ทัศนคติได้ดี ดูแล take care นางเอก คนดีเจอคนดีดีใจด้วย และ เอฟ ซี ก็มีความสุขด้วยค่ะ ดีทุกอย่างเลยบรรยายไม่หมดค่ะ พี่น้องน่ารักคักพี่น้องพอทำงานร่วมกันกับแม่แพรวพวกพี่เป็นคนที่ชอบสนับสนุนคนที่มาร่วมงานกับแม่แพรวทุกคนเพราะแม่แพรวชอบทำงานชอบให้โอกาสคนอยากลองอะไรใหม่ๆ เกี่ยวโปรเจกต์งานรอร่วมกัน พอร่วมกัน พี่รู้สึกว่าแม่แพรวรู้สึกสดใสขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นในใจลึกๆพวกพี่ยังกลัวนะ แต่แอบสืบอยู่ลับๆไม่ได้หลับได้นอนนะฮะพอนานๆไป พี่ดูน้องซันใส่ใจ take care แม่แพรวดีมากๆ เวลาขึ้นเวที น้องซันจะคอยดูแลแม่แพรว เวลารับทิปหน้าเวที คอยจับมือแม่แพรวเพราะใส่ส้นสูง การเดินมันจะลำบากต้องระวังต่างคนต่างใส่ใจกัน ยิ่งมองเห็นความน่ารักน้องซันพี่ยิ่งรัก ชอบเวลามีคนมาด่าน้องซันมักจะปกป้องแม่แพรวตลอด เวลาป่วยหายาให้กินมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งโหยหามานาน แม่แพรวมีครบทุกอย่างไม่ต้องการอะไรมากมาย แค่เข้าใจกันใส่ใจกัน พี่เห็นพี่ยิ่งชอบทำให้แม่แพรวโลกสดใสอีกครั้ง มีคนปกป้องแม้ยิ่งรู้สึกปลอดภัย พวกพี่ก็เป็นห่วงน้องโลน้อยลง อยากให้ทุกคนมาเจอน้องซัน รับรองไม่ผิดหวังน้องน่ารัก ขี้เล่นขี้ดื้อมาเจอเถอะแล้วคุณจะหลงรักหนุ่มน้อย <laughs> น่ารักหนุ่มน้อยลิเกคนนี้ น้องเป็นคนดี take care ความรู้สึกคนรอบข้างมากๆ บอกเลยรักครับ อดทนเด้อสู้ๆไปด้วยกัน พี่น้องเป็นตาฮักแต่พี่น้องจ้าโอ้จะเป็นดีสุอย่างอันน้องซันนี่พี่น้องบ่มีคำสิเว้าเลยว่าหูแต่ว่าดีทุกอย่างพี่น้องคือบรรยายบ่เบิดพี่น้อง ติดตามพ่อมาดูแล take care นางเอกพวกเราพวกพี่และชอบซันที่แมนมากแม่นอีหลีพี่น้องคือแบบมีแต่คอมเมนต์ดีๆ พี่น้องน่ารักคักอีหลีพี่น้องจ้าน้องซันน่ะพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเลย ดูแล take care เอส แอนด์ พี น่ารักที่สุดเลย ถึงโอ้ยแรกๆ น่ารักที่สุดเลย พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์เต็มเลยพี่น้อง เป็นตาฮักหลายก็ขอให้พระเอกนางเอกบอสแพรวบอสซัน อยู่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกันเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย